ถวายอารักขาองค์รัชทายาท
ทางนี้พะยะค่ะ
นำเสด็จกลับวัง
คนร้ายทุกคน ขวานท้องตัวเองตายหมดแล้วขอรับคุณหลวง
นี่พี่มาน ฉันไม่คิดเลย ฉันคิดไม่ถึงจริงๆ
ก็คงเป็นธรรมดาพะยะค่ะ ที่จะมีคนไม่ดีบ้างในแผ่นดินพะยะค่ะ เหมือนมีกลางวัน ก็ต้องมีกลางคืนพะยะค่ะ
แต่ก็ยังโชคดีนะ ที่ไม่มีใครเป็นอะไร ฉันห่วงแต่ชาวบ้าน ที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไร จะบาดเจ็บเพราะโดนลูกหลงไปด้วย
ใต้ฝ่าพระบาท ทรงไม่เป็นไรก็เพียงพอแล้วพะยะค่ะ
ฉันไม่คิดเลย ว่าตัวฉันเอง หรือทูลกระหม่อมพ่อ จะถูกปองร้าย ในช่วงเวลาที่บ้านเมืองร่มเย็นเป็นสุขเช่นนี้
โลกเรา ประกอบไปด้วยผู้คน หลากหลายความคิด หลากหลายความปรารถนาพะยะค่ะ
พิมาน
พะยะค่ะ
ฉันขอโทษนะ
ใต้ฝ่าพระบาทมิได้ทรงทำผิดประการใดเลยพะยะค่ะ อย่างน้อย ก็ทรงประจักษ์ได้ว่า ในโลกของความเป็นจริง มันเป็นเช่นไรพะยะค่ะ
พิมานรู้ไหม วันนี้ เป็นอีกวันหนึ่ง ที่ฉันมีความสุขมากที่สุดในชีวิต พิมานเพื่อนรัก
พะยะค่ะทูลกระหม่อม
เรียกฉันว่า พ่อสุทัศน์อีกครั้งได้ไหม พ่อพิมาน
จ้ะ พ่อสุทัศน์
ฉันไม่คิดว่า ทางวังหลวง จะถวายการอารักขาได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นนี้
น้องลืมเลยเจ้าคุณพี่ วันนั้นที่กรมพระราชวังบวรทูลขอพระบรมราชานุญาตจากองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นเนี่ย เจ้าพญาพิชัย ก็เฝ้าฝ่าละอองธุลีพระบาทอยู่ที่นั่นด้วย ตัวร้ายนักนะเจ้าขุนศึกชลา
จำไว้นะสัง วันพระมันไม่ได้มีหนเดียว
ลูกขอพระราชทานอภัยโทษ ที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้ทุกคนต้องเสี่ยงชีวิตถึงเพียงนี้ โชคดีเหลือเกิน ที่ไม่มีใครเป็นอะไรเลย นอกจากคนร้าย แต่ก็นับว่าเป็นประโยชน์เหลือประมาณ ที่ลูกได้มีโอกาสได้เห็น ได้ยินถึงความจงรักภักดีของไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินชาวกรุงศรี ที่มีต่อพระองค์ทูลกระหม่อมพ่อ ด้วยตัวของลูกเอง ดวงตาและใบหน้าของพวกเขา ล้วนแต่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ความปรีดาปราโมทย์เมื่อได้เอ่ยพระนามมหาราชาของพวกเขาพะยะค่ะ
ถ้าไม่เกิดเหตุร้าย คงเป็นอีกวันหนึ่งที่ลูกมีความสุขใช่ไหมสุทัศน์
พะยะค่ะ แต่ทำไมทูลกระหม่อมพ่อทรงทราบว่าจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นในวันนั้น
สุทัศน์ การอยู่บนที่สูงนั้น มันเป็นอันตรายถึงชีวิตไม่ใช่หรือ สุทัศน์
เหมือนกับเวลาที่เราอยู่บนพระที่นั่งดูดาว ตามพระราชกระแสรับสั่งจริงๆพะยะค่ะ
ขอบใจนะ เจ้าคุณพิชัย และเจ้าด้วย พิมาน ที่ถวายความอารักขาองค์กรมพระราชวงศ์บวรเป็นอย่างดี
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าทูลกระหม่อมพ่อจะไม่ทรงกริ้วฉันเลยในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่มันไม่ใช่ความผิดอันใด ในองค์ทูลกระหม่อมเลยพะยะค่ะ
และฉันก็ไม่คิดเลยว่า พิมานจะเป็นผู้ร้ายปากแข็งเช่นนี้
ผู้ร้ายปากแข็งยังไงเหรอพะยะค่ะ
ก็พิมานปิดปากเงียบ ไม่ให้ฉันล่วงรู้เลยแม้แต่น้อยนิด ว่าแอบมีกองทหารอารักขาฉันอยู่ห่างๆตลอดเวลานะสิ
มันเป็นหน้าที่ของกองมหาดเล็กรักษาพระองค์ ที่จะต้องถวายการอารักขา โดยไม่ให้ต้องทรงระคายเคืองพระราชหฤทัยพะยะค่ะ
แหมช่างรักษาหน้าที่ดีจริง เพราะฉะนั้น พี่มานก็ต้องรักษาหน้าที่ที่สำคัญอีกหน้าที่หนึ่งให้ดี เท่าๆกับหน้าที่มหาดเล็กรักษาพระองค์
หน้าที่อะไรเหรอพะยะค่ะ
ก็เขียนเพลงยาว ส่งไปให้แม่บุษบาบานของฉันนะสิจ๊ะ พ่อพิมาน
จ้ะ ข้อสุดท้าย